น้ำซุปหอมๆน้ำซุปของเฮาก็มีสองแบบนะจ้า คลิปนี้มากินอิ่มบ่อั้นอร่อยอีกแล้วจ้า อ่อนซ้อนเนื้อแห้งพี่น้อง เนื้องามงาม ถาดใหญ่ใหญ่ชอบชอบชอบ ถูก พร้อมกินแล้วจ้าปลาหมึกนะจ้า กินกุ้งจ้า ของกินเล่นก็มี บายบาย สวัสดีแพลตฟอร์ม เฟซบุ๊ก คลิปนี้วิไลมากิน อิ่มบ่อั้นจ้า ให้เพื่อนๆเบิ่งเนื้อแล้ว มากินซีฟู้ดก่อนจ้า ชอบซีน้ำซุปหอมๆน้ำซุปของเฮาก็มีสองแบบนะจ้า น้ำซุปหอมๆน้ำซุปของเฮาก็มีสองแบบนะจ้า รับชมผู้สนับสนุนจ้า ทุกอย่างคือคอนเทนต์จ้าครีเอเตอร์ ได้เวลากินแล้วจ้า เอาหน้าออกกล้องจักน้อยครีเอเตอร์เนาะจ้า คลิปวิไลถ่ายเองนะจ้า คอนเทนต์อยู่รอบตัวจ้า ขอบ พร้อมกินแล้วจ้าปลาหมึกนะจ้า กินกุ้งจ้า ของกินเล่นก็มีฟูดนะจ้า หอยตัวโตจ้า เทปลาหมึกก่อน ชอบจ้า ชอบซีฟู้ด กินซีฟู้ดก่อนนะจ้า แบบที่หลายเด้อ แต่วิไลชอบกินซีฟู้ดแบบนี้จ้า ตัวโตๆนะจ้า หอยก็ตัวโตจ้า บายบาย คลิปนี้มากินอิ่มบ่อั้นอร่อยอีกแล้วจ้า อ่อนซ้อนเนื้อแห้งพี่น้อง เนื้องามงาม ถาดใหญ่ใหญ่ชอบชอบชอบ ถูกรับชมผู้สนับสนุนจ้า ทุกอย่างคือคอนเทนต์จ้าครีเอเตอร์ฟูดนะจ้า หอยตัวโตจ้า เทปลาหมึกก่อน ชอบจ้า ชอบซีฟู้ด กินซีฟู้ดก่อนนะจ้า แป๊บเดียวก็สุกจ้า ตักใส่ถ้วยเลยนะจ้า ตักก่อนจ้า กินซีฟู้ดก่อนค่อยกินเนื้อเนาะ เดี๋ยวก็สุกจ้า ตักใส่ถ้วยเลยนะจ๊ะ ตักก่อนจ้า กินซีฟู้ดก่อนค่อยกินเนื้อเนาะ สวัสดีแพลตฟอร์ม เฟซบุ๊ก คลิปนี้วิไลมากิน อิ่มบ่อั้นจ้า ให้เพื่อนๆเบิ่งเนื้อแล้ว มากินซีฟู้ดก่อนจ้า ชอบซีคลิปนี้มากินอิ่มบ่อั้นอร่อยอีกแล้วจ้า อ่อนซ้อนเนื้อแห้งพี่น้อง เนื้องามงาม ถาดใหญ่ใหญ่ชอบชอบชอบ ถูก บายบาย เดี๋ยวกระสุกจ้า ตักใส่ถ้วยเลยนะจ๊ะ ตักก่อนจ้า กินซีฟู้ดก่อนค่อยกินเนื้อเนาะ ชอบแบบเข้มข้นจ้า ปลาหมึกสุกแล้วจ้า ตักใส่เลยคนละถ้วย มื้อนี้มาสามคนพ่อแม่ลูกจ้า วันหยุดจ้าทุกคนวันหยุด ได้เวลากินแล้วจ้า เอาหน้าออกกล้องจักหน้อยกรีเตือนนะจ้า คลิปวิไลถ่ายเองนะจ้า คอนเทนต์อยู่รอบตัวจ้า ขอบชอบแบบเข้มข้นจ้า ปลาหมึกสุกแล้วจ้า ตักใส่เลยคนละถ้วย มื้อนี้มาสามคนพ่อแม่ลูกจ้า วันหยุดจ้าทุกคนวันหยุด หลายเด้อ แต่วิไลชอบกินซีฟู้ดแบบนี้จ้า ตัวโตๆนะจ้า หอยก็ตัวโตจ้า หลายเด้อ แต่วิไลชอบกินซีฟู้ดแบบนี้จ้า ตัวโตๆนะจ้า หอยก็ตัวโตจ้า ขอบคุณมากๆจ้าที่เป็นกำลังใจให้กัน เจอกันคลิปหน้านะจ้า ถ่ายรูปกับอ้ายก่อนจักหน่อยจ้า รับชมผู้สนับสนุนจ้า ทุกอย่างคือคอนเทนต์จ้า ครีเตอร์ อันนี้เป็นหมูนะจ้า กินน้ำจิ้มแซ่บๆจ้า รับชมผู้สนับสนุนจ้า ทุกอย่างคือคอนเทนต์จ้า ครีเตอร์ใจจ้า ใส่ลงไปเลยหลายๆ ได้เวลาตักแล้วจ้า หม้อนึ่งกิน หม้อนึ่งกระสุกพอดี เดี๋ยวกระสุกจ้า ตักใส่ถ้วยเลยนะจ๊ะ ตักก่อนจ้า กินซีฟู้ดก่อนค่อยกินเนื้อเนาะ บายบาย ขอบคุณมากๆจ้าที่เป็นกำลังใจให้กัน เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ ถ่ายรูปกับอ้ายก่อนจักหน่อยจ้า ชอบแบบเข้มข้นจ้า ปลาหมึกสุกแล้วจ้า ตักใส่เลยคนละถ้วย มื้อนี้มาสามคนพ่อแม่ลูกจ้า วันหยุดจ้าทุกคนวันหยุด น้ำซุปหอมๆ น้ำซุปของเฮาก็มีสองแบบนะจ้า สวัสดีแพลตฟอร์ม Facebook คลิปนี้วิไลมากิน อิ่มบ่อั้นจ้า ให้เพื่อนๆเบิ่งเนื้อแล้ว มากินซีฟู้ดก่อนจ้า ชอบซีได้เวลากินแล้วจ้า เอาหน้าออกกล้องจักหน้อยกรีเตือนนะจ้า คลิปวิไลถ่ายเองนะจ้า คอนเทนต์อยู่รอบตัวจ้า ขอบกินไปเรื่อยๆจ้า กินไปเติมไป กินไปคุยไปจ้า แบบวิไลนะจ๊ะ ชอบทุกอย่างเลยจ้า ชอบน้ำจิ้ม สวัสดีแพลตฟอร์ม Facebook คลิปนี้วิไลมากิน อิ่มบ่อั้นจ้า ให้เพื่อนๆเบิ่งเนื้อแล้ว มากินซีฟู้ดก่อนจ้า ชอบซีได้เวลากินแล้วจ้า เอาหน้าออกกล้องจักหน้อยกรีเตือนนะจ้า คลิปวิไลถ่ายเองนะจ้า คอนเทนต์อยู่รอบตัวจ้า ขอบ ขอบคุณมากๆจ้าที่เป็นกำลังใจให้กัน เจอกันคลิปหน้านะจ้า ถ่ายรูปกับอ้ายก่อนจักหน่อยจ้า กินไปเรื่อยๆจ้า กินไปเติมไปกินไปคุยไปจ้า แบบวิไลนะจ๊ะ ชอบทุกอย่างเลยจ้า ชอบน้ำจิ้ม มากินอิ่มไม่อั้นจ้า ตักปลาหมึกแล้วตามด้วยเนื้อสวยๆใส่ลงไปเลยจ้า กินไปเรื่อยๆจ้า กินไปเติมไปกินไปคุยไปจ้า แบบวิไลนะจ๊ะ ชอบทุกอย่างเลยจ้า ชอบน้ำจิ้ม เติมไปหลายๆเลยจ้า เพราะว่าชอบ คลิปนี้มากินแบบว่าอิ่มมากเลยจ้า ขอบคุณจ้าเพื่อนๆที่รับชมคลิป ขอบคุณจ้าที่ อ่อนซ่อนเนื้องามแห้งพี่น้อง ยกให้พี่น้องเบิ่งก่อน ถาดนี้แห้งงาม เนื้อสวยเนื้อดี สวัสดีจ้าเพื่อนๆเออพร้อมกินแล้วจ้า ปลาหมึกนะจ้า กินกุ้งจ้า ของกินเล่นก็มีรับชมผู้สนับสนุนจ้า ทุกอย่างคือคอนเทนต์จ้า ครีเอเตอร์สวัสดีแพลตฟอร์ม เฟซบุ๊ก คลิปนี้วิไลมากิน อิ่มบ่อั้นจ้า ให้เพื่อนๆเบิ่งเนื้อแล้ว มากินซีฟู้ดก่อนจ้า ชอบซีอ่อนซ่อนเนื้องามแห้งพี่น้อง ยกให้พี่น้องเบิ่งก่อน ถาดนี้แห้งงาม เนื้อสวยเนื้อดี สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มากินอิ่มไม่อั้นจ้า ตักปลาหมึกแล้วตามด้วยเนื้อสวยๆ ใส่ลงไปเลยจ้า บ๊ายบาย ชอบแบบเข้มข้นจ้า ปลาหมึกสุกแล้วจ้า ตักใส่เลยคนละถ้วย มื้อนี้มาสามคนพ่อแม่ลูกจ้า วันหยุดจ้าทุกคนวันหยุด ได้เวลากินแล้วจ้า เอาหน้าออกกล้องจักหน้อยครีเอเตอร์เนาะจ้า คลิปวิไลถ่ายเองนะจ้า คอนเทนต์อยู่รอบตัวจ้า ขอฟูดนะจ้า หอยตัวโตจ้า เทปลาหมึกก่อน ชอบจ้า ชอบซีฟู้ด กินซีฟู้ดก่อนนะจ้า แป๊บเดียวก็สุกจ้า ตักใส่ถ้วยเลยนะจ้า ตักก่อนจ้า กินซีฟู้ดก่อนค่อยกินเนื้อเนาะ อืม เพื่อนๆเบิ่ง ตักหอยก่อนจ้า ตัวโตๆนะจ้า น้ำจิ้มก็ถูกใจมากเลยจ้า หอยก็ตัวโตปลาใจจ้า ใส่ลงไปเลยหลายๆ ได้เวลาตักแล้วจ้า หม้อนึ่งกิน หม้อนึ่งก็สุกพอดี ฟูดนะจ้า หอยตัวโตจ้า เทปลาหมึกก่อน ชอบจ้า ชอบซีฟู้ด กินซีฟู้ดก่อนนะจ้า แป๊บรับชมผู้สนับสนุนจ้า ทุกอย่างคือคอนเทนต์จ้า ครีเอเตอร์ บ๊ายบาย อ่อนซ้อนเนื้องามแฮงพี่น้อง ยกให้พี่น้องเบิ่งก่อน ถาดนี้แฮงงาม เนื้อสวยเนื้อดี สวัสดีจ้าเพื่อนๆ อ่อนซ้อนเนื้องามแฮงพี่น้อง ยกให้พี่น้องเบิ่งก่อน ถาดนี้แฮงงาม เนื้อสวยเนื้อดี สวัสดีจ้าเพื่อนๆ อันนี้เป็นหมูนะจ้า กินน้ำจิ้มแซ่บๆจ้า ขอบคุณมากๆจ้าที่เป็นกำลังใจให้กัน เจอกันคลิปหน้านะจ้า ถ่ายรูปกับอ้ายก่อนจักหน่อยจ้า ขอบคุณมากๆจ้าที่เป็นกำลังใจให้กัน เจอกันคลิปหน้านะจ้า